สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักลงทุนจิ๋ว Little Investor กันอีกเช่นเคย วันนี้ก็มากันกับคลิปสั้นๆนะครับ เป็นคลิปเก็บความรู้เล็กๆ น้อยๆเนาะก็คือตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงตอนนี้ครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยแล้วก็เด้งลงไปรถไฟเหาะเลยใช่ไหมครับเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลงเดี๋ยวก็ขึ้นนิดนึงครับแล้วก็แดงฮวบเลยเรียกได้ว่าก้าวไปข้างหน้า 1 ถอยหลัง 2 กันเลยนะนักลงทุนหลายคนเนี่ยก็คงจะอดทนกันไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่านอกจากตลาดจะไม่ไปไหนเลยเป็นเวลากว่า 10 กว่าปีแล้วเนี่ยที่ตลาดหุ้นไทย sideway และยังขึ้นขึ้นลงลงมาจนถึงทุกวันนี้นะซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าหุ้นไทยส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในหมวดเศรษฐกิจเก่านั่นเองครับพวกค้าปลีกหุ้นแบงก์เนาะแล้วก็พวกหุ้นกลุ่มพลังงานนั่นเองซึ่งเป็นเศรษฐกิจเก่านี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมตลาดหุ้นเราเนี่ยถึงยังไม่ค่อยโตเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าทีมการลงทุนตอนนี้ส่วนมากเนี่ยจะเป็นพวกหุ้นเทคโนโลยีหรือว่าพวกปัญญาประดิษฐ์ซะส่วนใหญ่นั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ต่างชาติรวมถึงคนไทยเนี่ยขายหุ้นไทยแล้วก็ย้ายไปตลาดอื่นกันนั่นเองครับพอมาจนถึงตอนนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะเห็นว่าหุ้นไทยเนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจแล้วหรือว่าไม่มีอนาคตแล้วเพราะว่าดูยังไงเนี่ยการเติบโตก็เป็นไปได้ช้าแล้วก็ยากกันใช่ไหมล่ะครับแต่ในมุมมองของผมแล้วนะครับมันยังถือเป็นโอกาสในการลงทุนด้วยนั่นเองเพราะว่าเราเนี่ยสามารถซื้อหุ้นได้ในราคาที่ถูกนะเพราะว่าด้วยความที่ตลาดหุ้นในบ้านเราเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยอาจจะมองได้ว่าเป็นโอกาสก็ได้ครับด้วยการที่ผมนะเน้นลงทุนในหุ้นปันผลด้วยเป็นหลักนั่นเองราคายิ่งผมซื้อได้ถูกลงอ่ะผมก็ยิ่ง happy นะเพราะว่าผมได้จำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นด้วยในส่วนนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนกันด้วยนะครับว่าเราโอเคแบบไหนถ้าเรามองว่ามันเป็นโอกาสเนี่ยเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างหรือว่าถ้าเรามองมันเป็นความเสี่ยงเนี่ยก็ควรจะเลี่ยงถูกต้องไหมครับลองคิดดูว่าเวลาเราซื้อของเนี่ยเราก็อยากได้ของถูกใช่ไหมแต่พอเป็นเรื่องการเงินการลงทุนอะเวลามันตกลงเวลามันถูกอะทำไมเราถึงกลัวเราสามารถแก้ไขมันยังไงได้บ้างครับหรือว่าเราจะอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรก็ไม่มีใครว่าแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็เริ่มนำเงินเก็บที่เก็บไว้นะครับแยกต่างหากเนี่ยทยอยซื้อเข้าไปแล้วแล้วก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ชักชวนให้ลงทุนตามแค่มาทำคลิปไว้ให้เป็นความรู้เฉยๆนะครับถ้าไปลงตามแล้วมันมีปัญหาเนี่ยผมไม่เกี่ยวนะสำหรับวันนี้คอนเทนต์สั้นๆของเรานะครับก็จบกันไปแล้วนะก่อนเข้าไปลงทุนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และศึกษาหาความรู้เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับจะมีใครเข้าใจมุกปะวะ